สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเอาใหม่พบกับ <laughs> หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พบกับ channel
ไม่ต้องพูด Kamsing Family
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมา Q and A นะคะ
หรือว่า Q and A ก็คือกินกินแล้วได้ยินเสียงนะครับ หน้าโบท
ที่มีหน้าคนนี้นะคะนะคะ ก็จะได้รับไป
อยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้เรามาตอบคำถามทุกคนก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยท้ายคลิปว่าใครกันนะ
อายุแล้วอ่ะครับ อยู่แล้ว
ที่เป็นผู้โชคด
อยู่แล้วอ่ะ
ี คำถามที่เราจะเลือกอ่านก็คือจะเป็นคำถามที่เราเราไม่เคยตอบนะ อะไรที่เราตอบซ้ำไปแล้วเราจะไม่เอามาถามแล้วนะเบสจะ
อาซิดาฮากาโจมตี
เบสจะขออนุญาตแบบอ่านผ่านไปเลยนะคะ
ก็มาดิครับ
เอาอีก เอาอีก
ไม่เอา
ขอเร็ว
ค่ะก็มาดิครับอดุกดิกอดุกดิกเห็นไหมดุกดิกดุกดิกอ่าในคำคืนที่ กาตาใจ อยู่ตรงนี้ฉันยังเคิมเก้า สุดยอดครับโอเค
จะได้ถามกันไหมวะ
อยากจะนอนจะฝันไปเบในตอนตีสี่ จะไม่ได้คิด ไม่อะไร บอกกับตัวเองเวลานี้ มีทุกอย่างรับตา
โอเคค่ะ เรามาเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ
ออร์แกนิกเย้
<laughs> คำถามแรกก็คือว่าโบ๊ทชอบเล่นประตูหรือกองหน้า
ไม่อยากจะถามกันเลยสักคำ
ตอบดีๆภู
เล่นได้ทั้งสองอย่างนะครับแล้วแต่คนจะจะ
ไม่เขาถามว่าเอาที่โบ๊ทชอบอะชอบอะไรมากกว่าประตู
ชอบประตู
แต่แต่เล่นจริงๆคือกองหน้า
ใช่แล้วครับ
อืม วันวาเลนไทน์พี่เบสเคยมีคนให้ดอกไม้ไหมคะ
เคยโบ๊ทไง
อืมน้องรัก
ไม่ใช่เรื่องจริงหรอก
<laughs> เคยค่ะ ทุกคนจะต้องเคยเรียนมัธยมใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีสติกเกอร์แล้วก็มีดอกไม้ค่ะเออ
โดยเฉพาะวันปัดฉิม
โบ๊ทรู้สึกยังไงที่ได้เสื้อเมืองทองตัวใหม่
ก็เออใครอยากได้นะครับให้ถึงสองล้านเดี๋ยวว่าจะแจกเสื้อ
แจกอีกแล้วเหรอ
เสื้อไม่ใช่เสื้อพี่ตังนะเสื้อของภูรักนี่แหละ
โอ้โห
ทุกคนไม่อยากได้หรอกเสื้อสารัตอะอยากได้เสื้อบนมากกว่าใช่ไหมบนรู้ จากคลิปที่แล้วอ่ะใช่ปะ
เมืองทองมีฉายาว่าอะไรคะ
กินเลนพี่หยองไงครับ
เออเนาะ
เออไม่รู้จักเหรอ ดูดูปากน้องบัวชัดๆนะคะกินเลนพี่หยอง ครับผม
ลุงบาสหล่อตรงไหนพ่อเราหล่อตรงไหนวะ
เออใช่เลี้ยงไก่ตัวดำเพื่อเสื้อผ้าหน้าดำหนวดก็ไม่ล้างเวลาหอมแก้มทีไรต้องแทงแทงแทงมันคันมากเลย
อ๋อ
หล่อตอนเอาสมัยสิบแปดสิบเก้านะคะแม่โบ๊ทก็เลยชอบตอนนี้แม่โบ๊ทแบบ เรื่องของเจ้าอะภาษาอีสาน
เออเออเออ ถ้าพี่เบสเป็นผู้ชายแล้วเป็นนักเตะในเมืองทองพี่เบสอยากเล่นตำแหน่งอะไรเพราะอะไรอยากเล่นกองหน้าค่ะเพราะว่าไม่ต้องวิ่งเยอะเดี๋ยวเพื่อนก็ส่งมาแล้วยิงอย่างเดียว
ล้ำหน้า มีวิธีแบบไม่ต้องวิ่งเยอะคือกองกลางได้บอลสิบเอ็ดคนไม่วิ่งเยอะแต่ถ้าเป็นบอลเจ็ดคนเล่นกองหน้าดีที่สุด
เหรอ
รอยิงอย่างเดียว
ไม่รู้ว่าขออยู่หน้าประตูขอรอยิงอย่างเดียวจบ เคยคิดไหมว่าจะทำ YouTube ได้ไกลถึงขนาดนี้
อืม
โบ๊ทตดนะ ฉันรู้ว่าแกตดเมื่อกี้
ไม่ได้ตดครับ
ไอ้โบ๊ท ทุกคนเมื่อกี้โบ๊ทตด
เมื่อกี้ว่าตด เมื่อกี้ว่าตดเองอะครับตดว่าไม่เหม็นหรอก ถ่ายถ่ายแรกๆก็มี ติดตามหนึ่งคนอะแต่วิวสิบหกคนอะ แล้วก็มาดังตอนเพลงโม้จริง
จริงๆไม่เคยค่ะแต่ว่าพอมาพอมาได้แล้วก็
ๆดังด้วยหน้าตาครับ
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันเร็วจังแบบตั้งตัวไม่ทันอะไรเงี้ยความรู้สึกนั้น
หนึ่งปีได้ล้านหนึ่งอะ
อืมจ้ะ
เดี๋ยวต้องไปรับลูกที่โรงแรมไหนนะ
ผู้อย่าอย่าขี้โม้ได้ปะผู
พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
โบ๊ทโบ๊ทเชียร์ทีมฟุตบอลทีมอะไรใน ลีกอังกฤษ ลีกอังกฤษคือมีทีมอะไรบ้างอะ
อืมในแอป TikTok บนเห็นมาเยอะนะครับว่าแมนยูกับลิเวอร์พูลเขาทะเลาะกันนะครับผมแล้วก็มีเพลงบักแตงโมที่แต่งเขาว่าแพ้แล้วก็ยังปากดี เออแพ้แล้วก็ปากดีนะเออ
เขาถามว่าแกเชียร์ทีมอะไร
เชียร์ท็อปสเปอร์กับเลสเตอร์ซิตี้ครับผม
ทำไมน้องโบ๊ทต้องขอเสื้อพี่ตังทุกครั้งด้วยเพราะว่าเบสสั่งให้ไปขอ
ใช่เบสอยากได้
ไม่ได้คือเขาให้โบ๊ทเนี่ยรอบนี้โบ๊ทต้องไปขอเขาแล้วบอกว่าพี่เบสขอเข้าใจปะ
โอ้ยมันเกี่ยวอะไรกับโบ๊ทด้วยเนี่ย
ใช่เพราะว่าเบสไม่สามารถที่จะเข้าไปห้องนักเตะได้ต้องอาศัยโบ๊ทนะคะ
เพราะว่าห้องนักเตะเขามีกล้วยเบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับ
ไอ้โบ๊ท
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งน้อย
โบ๊ทเดาะบอลได้มากสุดกี่ครั้งครับ
หล่อน้อยครับสองร้อยสิบแปดแต่ว่าคัดติดเมืองทองเฉยเลยอะครับ อืม
ทำไมขี้โม้อย่างเงี้ย พี่เบสเคยคิดจะลองทำอะไรใหม่ๆไหมครับเคยค่ะแต่ว่าตอนนี้เรียนอยู่แล้วก็ถ่าย YouTube ตัดคลิป ก็คิดว่าถ้าเกิดทำอะไรเพิ่มอีกก็คงจะเหนื่อยก็เลยคิดว่าอ่าเดี๋ยวรอเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยคิดเพราะว่า
ใช่สงสารเบสบ้างสิเออเดี๋ยวเบสตัดคนเดียวนะไม่มีทีมงานด้วย
เพราะว่าถ้าตอนนี้เรียนอยู่ไงคะก็ปีหนึ่งก็อาจจะจะพยายามจบให้ได้แบบสามปีครึ่งหรือสี่ปีเป๊ะอะไรเงี้ย
โหโบ๊ทจบม หกไม่ต่อปริญญาหรอก
ต่อฉันสั่งให้ต่อก็คือต่อโตขึ้นพี่เบสกับน้องโบ๊ทอยากทำอาชีพอะไร
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วอะครับไม่เป็นยูทูบเบอร์ก็เป็นนักเตะบอลใช่
เตะบอลใช่ไหม ไม่แกต้องเตะบอลไปเลยฉันจะเป็นยูทูบเบอร์ให้
โอเค
เบสไม่ให้น้องเลิกเตะบอลแน่นอนค่ะ
เพราะว่าโบ๊ทอะเออเตะบอลแบบเก่งมากเลยอะครับ
เพราะว่าเบสชอบเนย์มาร์ต้องให้เบสเลิกชอบก่อนแล้วพูดถึงเริ่มเตะบอลได้
เขาก็แข่ง
พี่เบสเคยคิดจะจีบใครในทีมเมืองทองไหมคะทำไมไม่ทำไมไม่ถามว่าในทีมเมืองทองมีใครจีบเบสไหมทำไมต้องถามว่าเบสจีบเขา เราเป็นผู้หญิงเราจีบเขาก่อนไม่ได้
ใช่ต้องให้ผู้ชาย
เอ
เอ
อ
อไม่รู้เรื่องเลยไอ้ฉุนอีกแล้ว
เข้าใจนะเด็กๆหนูว่าต้องไปถามพี่เขาว่าในเมืองทองมีใครคิดจะจีบเบสไหมอย่างงี้ถึงจะถูก
วิไลน์มา
ทำไมพี่เบสถึงชื่อรักวนีแล้วโบ๊ทถึงชื่อภูวรักษ์พ่อตั้ง
ว่า พ่อตั้งถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็ต้องชื่อภูวรักษ์มันติดกับสมรักถ้าเป็นผู้หญิงมาสาวนีมันติดกับแม่พี่เบคก็เลยชื่อรักวนีคำสิงนั้นก็เป็นนามสกุลพ่อใช้คำสิงเพราะว่านามสกุลมันดังนี่
<laughs> มันไม่เกี่ยวกับนามสกุลดังเขาเป็นธรรมเนียมประเทศไทยอยู่แล้วโบ๊ทว่าแต่งงานต้องใช้นามสกุลพ่อ
จดสมรสก็คือเอานามสกุลของคนหนึ่งมาเป็นนามสกุลของเรา
พี่เบสรู้จักแม่พี่ตังสารัตน์ได้ยังไงก็ไปดูบอลค่ะแล้วก็
เขา
ไม่ไม่ตอนนั้น
เขาเขารู้จักพ่อเราเขาเลยมาถามว่าใช่ลูกสมรักไหม
ใช่เหรอ
ไม่รู้เดา
จำไม่ได้แล้วอะไม่ไม่ดิตอนนั้นไปดูบอลแล้วทีนี้ ไปได้ได้นั่งตรงที่แม่พี่ตังนั่งอยู่ก็เลยก็เลยได้คุยกับคุณแม่ค่ะ ใช่ พี่เบสกับน้องโบ๊ทอยากจะไปประเทศไหนมากที่สุด
เกาหลีครับ
Paris
เกาหลี
Paris
เกาหลี
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสก็ได้
<laughs> ไปหาเนย์มาร์ อ๋อคือเขาบอกว่าชอบใครมากที่สุดในเมืองทองคนเดียวเหรอให้เลือกเหรอ
เฮ้ย
มีมันเลือกไม่ได้อ่ะ
เฮเบอร์ตี้ก็แล้วกันเก่งสุด
เลือกโบ๊ทละกันนะชอบโบ๊ทมากที่สุด
โอ้ ยไม่อยากจะบอกอ่ะ
ตอนโบ๊ทติดเมืองทองที่บ้านใครรู้เป็นคนแรก
โบ๊ท
ตอนโบ๊ทติดเมืองทอง
เฮ้ยแม่แม่แม่เพราะแม่เขาโทรมาหาแม่
อ่าโอเคแม่แม่แม่ รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงที่เกิดในครอบครัวคำสิง โห ตอนแรกนะ
อืม
ยังไม่รู้เลยว่าแบบพ่อเกิดมาแรกๆนะคือไม่รู้ว่าว่าคนจะรู้จักนามสกุลคำสิงเยอะขนาดนี้นะคะ
แต่ตอนนี้โบ๊ทดังกว่าพ่อแล้วอ่ะอืม
จนตอนนี้แบบว่าโอ้โหไปไหนอย่างเงี้ยคนเรียกเราแต่แบบเบสคำสิงโบ๊ทคำสิงบางทีก็แบบเรียกเบสเลยเรียกลูกสมรักหรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจค่ะภูมิใจนะแบบเกิดมาปุ๊บมีคนแบบรู้จักเราเลยมันก็เป็นเรื่องที่แบบ
คุณ ก็ดังเกินอ่ะครับอืม
ไม่มันก็เป็นเรื่องที่แบบดีมากไง อยากถามว่าเสื้อฟุตบอลเมืองทองมีที่ระบายอากาศเป็นยังไง
เป็นจุดๆนะครับเป็นจุดๆแล้วก็
ที่ระบายอากาศอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรงที่มันเป็นลายแบบเนี้ย
อ๋อเหรอ
มันจะเป็นจุดๆมันก็เลยมีระบายอากาศ หรือไม่ก็จมูกจมูกเราไง มันจะมีระบาย
<laughs> อันนั้นคือหายใจหรือเปล่า
ก็มันก็เป็นอากาศเหมือนกันป่ะ
ตอนเด็กๆพี่เบสมีความฝันอยากเป็นอะไรครับ ตอนแรกอยากเป็นดารามากเลยค่ะ ไม่ก็นางแบบ
ฉันสวยอะอยากเป็นดาราแอะ
<laughs> ไม่ก็เป็นนางแบบค่ะ แต่ว่าพอได้ไปลองทำแล้วก็พอได้มีโอกาสมาทำ YouTube ด้วยก็เลยคิดว่าเออเราทำ YouTube ดีกว่า น่าจะเป็นถนัดกว่าอะไรเงี้ย ทำไมถึงคิดมาทำ YouTube เคยคิดไหมคะว่าตัวเองจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วมีคน subscribe ขนาดนี้ แล้วมีกระแสดราม่า มีกระแสไม่ดีเคยท้อไหม
อุ้ย
หัวคำถามนี้ยาวอะ เรื่อง YouTube นะคะ ไม่เคยคิดค่ะว่าจะทำ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ แล้วก็เคยท้อไหมกับการทำ YouTube ก็มีบ้างค่ะ เออ แล้วก็ กับกระแสใช่ไหมกับข่าวอะไรเงี้ย ก็ ก็ท้อค่ะ
เราไม่ได้ล้มละลายครับ
ไม่เอาสาระกันสิ ไม่อย่าพูดเรื่องนั้นสิ
โอเค
เบสคิดว่าเบสไม่ต้องไปคิดถึงปัญหาดีกว่า ก็สู้ต่อไปค่ะ
สู้ต่อไปถ้าใจเรายังสู้ต่อ
เพราะว่า เพราะว่าเราเป็นลูก เราเป็นลูกคนโตสุดของบ้าน ถ้าเราไม่เข้มแข็ง คนที่เขาแบบเป็นญาติพี่น้องที่แบบ อย่างน้องอย่างเงี้ย ก็จะยังไงใช่ปะ เราก็ต้องเข้มแข็งที่สุดในบ้านค่ะ
ถึงไม่ได้ที่หนึ่งแต่อย่างน้อยก็ได้ที่สอง เวฟเป็นเสาหลักใช่ปะ
อืม
งั้นโบก็เป็นอาทิตย์หลัก
ทำไมอะ
ก็เสาร์อะเสาร์อาทิตย์
เสาร์และวันอาทิตย์เหรอ
อือฮึ
เหตุผลที่พี่เบสรักน้องชายตัวเองมาก
ทุย
<laughs> เหตุผลเหรอ ก็น้องมันมันน่ารักไง มันมันกวนดีก็ต้องรักนะคะ <laughs> ไอ้บอย ถ้าโบ๊ทเล่นบอลดีจนแมนยูกับลิเวอร์พูลติดต่อมาโบ๊ทจะไปทีมไหน โอ้โห โอ้โห แมนยูลิเวอร์พูลติดต่อวะ จะไปไหน ทำไมคิดนานนะ มันเลือกยากเหรอ
ใหม่เคี้ยวอยู่ แมนยูครับ
อ๋อ เพราะ
ก็บ้าแล้ว
อ้าว อ้าวคุณเด็กลิเวอร์พูลเหรอพอดีว่านี่เด็กแมนยู
ลิเวอร์พูล ใช่ เอาต่อยวะเลย
อ้าว <laughs> เจอปะล่ะ โบ๊ทเคยขี้แตกที่โรงเรียนไหม
อ๋อเคยครับ แค่นี้แหละ มีน้ำด้วย
น่าเกลียดไอ้โบ๊ท ตอนที่โบ๊ทติดเมืองทองตอนแรกโบ๊ทรู้สึกอย่างไร
ก็ ก็เฉยๆนะครับเพราะว่าเขาติดมันหลายทีมแล้ว
โอ้โหโคตรโม้อ่ะ พี่เบสจะเลือกพรรคไหนเพราะอะไร
จะเลือกลุงตู่
เบสไม่รู้อ่ะ
แต่ทุกคนไม่เรียกลุงตู่ใช่ไหมแต่ว่าจะเรียกลุงตู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคือเราไม่พูดเรื่องการเมืองดีกว่าค่ะเพราะว่าตัวเบสเอง
เลือกโบ๊ทเบอร์สิบ
<laughs> เบสอะยังไม่รู้ว่าตัวเองเลย
ว่าจะปิดว่าจะปิดถนนและสร้าง ยู เอฟ โอ ให้เป็นรถ
อะไรคืออะไรงง
ปิดผับทุกเช้าสร้างเซเว่นแทนผับ ปิดถนนทุกวันจนกว่าสภาจะสร้างเสร็จ เปิดไฟทุกครั้งหลังมันมืด ตอนเช้าปิดดวงอาทิตย์และเปิดไฟแทน ทีวีไม่ต้องเอาหรอกเอาโทรศัพท์ไป แล้วจะให้เงินทุกคนแบบฟรีๆถ้าทุกคนขอมา เลือกเบอร์สิบ นี่คือหัวใจของนักสู้
อ้าวขำอ่ะ พูดอย่าง
ดนตรีกับกีฬาต้องร่วมไปด้วยกัน
พูพอแล้ว
เลือกเบอร์สิบ นี่คือหัวใจของนักสู้
พี่เบสชอบใครมากที่สุดพี่เบสชอบนักฟุตบอลใครมากที่สุดแล้วเคยถ่ายรูปกับใครบ้าง นักฟุตบอลเหรอ ชอบใครเหรอ แล้วเคยถ่ายรูปใครก็
แล้วแล้วแล้ว
ก็ก็ถ่ายเยอะนะคะแต่ว่าสมัยก่อนสมัยนี้ไม่ได้ขอถ่ายแล้วเพราะว่าเราอ่ะไปดูบอลบ่อยไปถ่ายคลิปบ่อยเราเจอพี่เขาบ่อยอย่างเงี้ยจะไปขอพี่เขาทุกครั้งก็เกรงใจไงก็เลย
แต่พี่เขาต้องมาขอเราแล้วปัจจุบัน
โอ้โห คนดังว่ะเจ๊แคน คนอ่ะโอ้โหโคตรมั่นอ่ะโคตรได้อ่ะโห มีคนมาจีบพี่เบสไหมหรือเคยมีใครมาเซอร์ไพรส์ไหม
มีครับ
มีค่ะโอ้ยเป็นทุกคนเรื่องแบบมีผู้ชายเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่แล้วแหละเราเป็น
เออดูหน้าตาดิเออ
โอ้โห
ดูตูดดูนมด้วยเออ อุ๊ย
อีกคำถามหนึ่งสุดท้ายแล้วชอบคลิปอันไหนชอบคลิปอันไหนที่สุดในช่องของตัวเองนะคะก็น่าจะเป็นคลิป ชอบคลิปอันไหนโบ๊ทอะ เบสชอบคลิปทุกคลิปเลยที่แบบเบสได้ถ่ายกับเพื่อนนะคะเพราะว่าเพื่อนเบสได้ออกด้วยแล้วก็ทุกคนอาจจะได้เห็นเพื่อนเบสและโบ๊ทอะ
ชอบทุกคลิปแหละเพราะว่าโบ๊ทออกบ่อยที่สุด
สำหรับผู้ที่ได้รางวัลไปนะคะก็คือคำถามที่ถามว่า
โบ๊ทหล่อหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ก็จะมีสองท่านนะคะที่ได้รับไปเดี๋ยวเราจะพิมพ์ชื่อ channel ไว้ตรงคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อพลาดคลิปใหม่ด้วยครับ
ค่ะและผู้ที่ได้โชคดีรับหนังสือนี้ไปนะคะเดี๋ยวเราจะพิมพ์พิมพ์ชื่อ channel ไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ
แต่ว่าฉีกไปแล้วครับเพราะว่าโบ๊ทจะเก็บไว้เป็นของตัวเอง
แต่นางฉีกหน้านี้ออกมาไม่เป็นไรเบนมีอีกสองเล่มโอเคจัดไป บ๊ายบาย โอ้อย่าทิ้งมันสกปรก
We are the champion ไปแล้ว